ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยผมอยู่กับผมก้าครับวันนี้เรากลับมาในเกม Roblox กันนั่นเอง Escape the Tsunami โอ้แต่เอามาว่าค่อยต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะผมอยู่กับผมก้าวนะผมนะฮะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox กับใน map Escape the Tsunami ผมหรือก็คือให้เราครับเอาชีวิตรอดจากสึนามิครับผม ที่มีระดับขึ้นเรื่อยๆผมนะฮะให้เราครับต้องวิ่งออกกำลังกายเหมือนอย่างที่พวกนี้เขาวิ่งกันอยู่ผมเนี่ย เร็ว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 แฟลชเลยมั้งเนี่ย ซึ่งผมก็จะต้องเอาชีวิตรอดในการ เอาตัวรอดจากสึนามิให้ได้ผมด้วยผมมันจะมีสิ่งที่เราต้องเอาผมว่าเอาชีวิตรอดให้ได้เพื่อผมนะฮะถ้าเกิดใครครับที่วิ่งเอาประมาณนี้ได้ผมนะฮะก็จะสามารถไปถึงเส้นชัยตรงนู้นได้ผมจะมีตรงนู้นมีตรงนั้นนะผมที่เป็นจุดศูนย์กลาง ผมนะฮะแต่ตอนนี้ผม เมื่อตรงนี้ผมว่าก็ต้องฝึกขึ้นต่อไปเรื่อยๆผมเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วตัวเองให้กับการที่เราจะเอาตัวรอดจากสึนามิให้ได้ผมนะฮะซึ่งผมว่าตอนนี้ ผมก็เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้นะที่คุณเห็นไปนะผมนะฮะโอเคครับผมลองซูมหมดแล้วผมนะเปิด ไข่ดูเนี่ยเปิดไข่ดูแม่งเลยไม่ไหวแล้ว นั่งดับเพลิง what the อะไรวะเนี่ย มันทำอะไรได้ตัวนี้1คูณ2ขอส่งแล้วผมนะฮะ นี่ครับเนี่ยสัตว์เลี้ยงของผมนี่มันเป็นหน้าทำไมหน้ามันดูชอบแปลกๆกันเลยฮะคนใคร มือหนึ่งด้านชีวิตของท่านดับเพลิงจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะฮะ โอเคครับเริ่มเป็นการเสร็จแล้วเราก็เริ่มมาวิ่งออกกำลังกายดีกว่าครับผมเพื่อให้เราครับเอาตัวรอดจากสึนามิให้ได้เร็วที่สุดนะผมนะฮะขออนุญาตออกกำลังกาย ปึ๊บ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  ขออนุญาตฟาร์มขอสักแป๊บนึงนะครับผมนะฮะ โอเคน่าจะประมาณนี้ก็คงดีแล้วผมนะฮะอาจจะวิ่งเร็วได้ขนาดนี้หมูวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ผมว่าอาจจะไปถึงสึนามิก็ได้ผมนะฮะแต่ว่ามันมีความเร็วที่จำกัดนะผมต้องรีบไปก่อนที่สึนามิแต่ละระดับมันจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆผมนะฮะเอาละตอนนี้ครับผมก็รีบไปเถอะ วิ่ง4คูณ100ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ กระโดดเอ้ยเรากระโดดไม่ถึงอีกกระโดด มันจะพอเฮีย โอเคโอเคครับผมเดี๋ยวผมรอ มันก่อนอันดับ7มา มันจะสูงขนาดไหนเชียววะโอ้โหโอ้โห ใครกันแน่มาได้เอาชีวิตรอดกับสึนามิไม่ได้ในชีวิตจริงวะเนี่ย สรุปก็คือพวกคนทุกคนครับเพราะว่าแม่งสับ วิ่งอย่างเต่า ไม่มีเร็วไม่มีความเร็วไหนที่เอาชนะสึนามิมันได้ผม ชิบหายแล้วมันจะมาอีกไม่ช้านี้อย่านะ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  ดึงไปเลย โอ้โหระดับ8เกือบไม่รอด ฮะจังหวะนี้แหละ speed 1คูณ2 4คูณ100มา ด ถึงต้องถึง นั่นแหละ ถึงแล้ว ไปเลยชนะนะครับหนึ่งครั้ง ผมจะมีไข่ตอนนี้ผมก็จะต้องถึงเส้นชัยนี้ให้ได้ผมเพื่อที่จะได้รับถ้วยรางวัลที่อยู่ทางด้านขวาด้านซ้ายนี้ผมนะ นั่นถ้วยรางวัลนี้เอามาทำอะไรได้ผมเอามาสามารถก็คือเอามาสุ่ม ไอ้พวกนี้ผมที่เป็นตัวนี้เพื่อช่วยเร่งความเร็วในการ ถึงสึนามิให้ได้เร็วที่สุดนะฮะ อย่างเช่นผมว่าจะสุ่มอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับมา จะได้ ตำรวจครับตั้งแต่มหากาพย์ที่จะผมเปิดไปผมเปิดปุ๊บ เปิดเป็นวิ่งผมได้อะไร มือใหม่ป้อมึงสิ โอเคครับผมก็ได้สัตว์เลี้ยงมาแล้วนะกระจอกงองง่อยมาก ผมก็ได้มาแล้ว2ตัวผมซึ่งความสามารถก็คือมันจะเพิ่มความเร็วให้กับเราครับเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวครับผมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเล่นลู่วิ่งครับออกกำลังกายนี่ผมความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆผม จะแบ่งตามลำดับครับจะเป็น ให้ความเร็วผมจะเริ่มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ หรือก็คือเกมนี้ผมเอาชีวิตรอดจากสึนามิโดยการต้องขึ้นที่สูงครับวิ่งให้เร็วที่สุดหรือให้ถึงเส้นชัยนั้นได้ครับเพื่อจะปลดล็อก มันไปปลดล็อกไข่พวกนี้นะแล้วก็มันอาจจะมีโลก2หรืออะไรพวกนี้ผมที่เพิ่มระดับความยากให้กับมันนะผม แล้วก็ครับตอนนี้ผมก็ต้อง ออกกำลังกายต่อไปเรื่อยๆผมเพื่อที่จะเพิ่มความเร็วตัวเองครับให้ ไปถึงเส้นชัยตรงนั้นให้ได้ เยอะที่สุดนะผมเพื่อให้ได้ถ้วยกลางวัน มา โอเคผมจะวิ่งได้ผมจะ ฟาร์มได้นานกันไหนเชียวขออนุญาต ฟาร์มให้ถึง 1,000 ก่อนนะผมก่อนนะครับผมนะฮะ
5 minutes later.
โอเคครับแล้วตอนนี้ครับผมก็ ออกกำลังกายฟาร์มลูกวิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะซึ่งตอนนี้ค่า stat วิ่งของผมอยู่ที่ 1,016 ครับผมซึ่งก็แสดงว่าผมวิ่งเร็วโคตรๆนี้ผมวิ่งเร็วแบบโอ้โหเร็วเลยนะเนี่ย สามารถผ่านสึนามิได้อย่างชิวๆแน่ครับ 100% ผมต้องรอจังหวะก่อนนะผมว่าสึนามิจะมาตอนไหนครับผมก็เริ่มวิ่งไปเลยผมฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะเริ่มเลยนะผมนะฮะรอสึนามิที่หายไปก่อน โอ้โหขนาดนี้ตอนนี้นะผม วิ่ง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 4 คูณ 100เอาชนะสึนามิได้เร็วที่สุดแย่กู อย่าละอย่าละที่สูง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  จุ๊บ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 ปุ๊บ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  ไม่ได้แดกโอ้โห แค่นี้ยังโดนเนาะ เล็กจิ๋วเดียวเนี่ย นี่ไปทันนี้ไปทันนี้ไปทันนี้ไปให้ทัน เออสวยกลับไปครับ เอาไหม เกือบไม่รอดเลย นี่นะที่แข็งกันโอ้โห แค่นิดเดียวเองก็ยังโดนเนาะ ว่ามันก็จะมาอีกไม่ช้าครับ ในอีกไม่ช้า ลำดับ5โอเคปีนี้เฮ้ยปีนี้โอ้ รอบที่2ครับผ่านแล้วผมนะฮะรอบที่3ผมก็จะไปโลก2ได้แล้วผมนะฮะผมก็ปลดล็อกแล้วผมนะฮะรอบ3ผม รอบ3ผมครับอันนี้ผมก็อยู่ที่โลก2แล้วผมนะน่าจะเป็นโลกที่2โลกที่2นี่ครับก็น่าจะ ความยากอาจจะเพิ่มขึ้นนะผมนะเพราะจากนั้นนะ หลังจากนี้ผมต้องทำอะไรอยู่ครับผมนะแน่นอนครับออกกำลังกายสิครับรออะไรล่ะ ความเร็วอาจจะเพิ่มขึ้นเหมือนแต่ก่อนก็ได้ผมมาเริ่มออกกำลังกายกันเถอะครับ แต่ตัดภาพเลยครับผมโอเคครับผมประมาณนี้ผมก็จะน่าจะวิ่งได้ผมนะฮะไม่ต้องวิ่งเร็วขนาดนั้นหรอกแค่ วิ่งไปเอาตัวรอดกันนั่นแหละลำดับ10ชิบกะแหละตรงนี้ไปที่สุดให้เร็วที่สุดเร็วๆ แค่นี้กระจอกงอกจังเลยว่ะ โอเค ไปต่อไปต่อนี่อาจจะอยู่ไกลว่ะ มันจะนานจะมาเขาปิดที่สูงก่อนแม่มเลย ปึ๊บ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 ลำดับ8ไอชิบหาย นี่มีลำดับ8เหรออาจจะสูงนี่ไง แต่นิดเดียวไม่ได้เลยนิดเดียวมันกระเด็นเนี่ยมึงลองดูดิ ขนาดแค่นิดเดียวนะคือเกมนี้แค่โดนน้ำแค่นิดๆหน่อยๆไอเชี่ยแม่งกระเด็นไปไกลนู่นเลย คือเกมนี้มันก็เกินไปผมอยู่ที่บนภูเขาไฟผม มาไม่ได้หรอกนะ ลำดับ2แค่เนี้ย ผมก็ออกกำลังกายไปแล้วแบบปึ๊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 บ มาไปต่อ มาไป อาจทางนี้อาจจะอยู่ไกลหน่อยวะ ถ้าอย่างนั้นก็ จึบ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  เราจะมาลำดับ3สาซะด้วย ขึ้น เนี่ย แค่นี้หน่อยมึงยังโดนเนาะมึงบ้ามาเลยเฮ้ยดับ10แหละมันแตกแน่โอ้โห คนโดนครับ คือ มึงดูที่สิ่งมันทำดิ นิดเดียวยังชะงักขนาดนี้ ปล่อยกูเลยดีกว่ามั้ง ว้าย แต่ตอนนี้ผมจะไปถึงฝั่งมนุษย์นะ มา ไม่ถึงแล้วล่ะ นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวขอร้องขอร้อง ขอร้องขอร้องว่าโอ้ ขึ้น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  สวย เจ้า ได้เวลาสุ่มไข่แล้วครับผมนะฮะเพื่อที่จะเอาสิ่งที่ผมอยากได้ตำนานอยากได้นิยายว่ะ เดี๋ยวฮัก ขอร้องแหละขอร้องขอร้องขอร้องไม่เอานิยาย ไหนมึงกูบอกไม่เอานิยายไอ้สัตว์ สวม อาจจะเพิ่มความเร็วได้อยู่มั้งนะ มาเพิ่ม โอ้ยเร็วขึ้นแค่24เลยเหรอพี่ โอ้โหเกินไป ผมเพิ่มเร็วขึ้นเยอะเลย ถ้าเกิดผมกดแล้วมันจะเพิ่มความเร็วขึ้นเปล่าวะ ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นขออนุญาตนะผมโอเคครับตอนนี้ผมก็เพิ่มลำดับเป็นลำดับ6แล้วนะผมนะฮะทางฝั่งซ้ายนะครับตอนนี้ผมก็กำลังจะวิ่งไปที่สึนามิผมนะฮะแต่ผมรอสึนามิมาก่อน โอเคไปนะตอนนี้ไปเลยครับผม ไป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  ไปลุยโลดลุยโลดลุยโลด ชิบหายแล้ว บนขึ้นบนภูเขาไฟทันไหมเนี่ย ขึ้นขึ้นลำดับ3โอเค นึกว่าลำดับ10ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นขึ้นขึ้น นี่เสียงโดนน่าจะโดนทุกคนเนี่ย มา ไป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  ไป ไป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  ก็จะมาแล้วผมนะฮะ เร็วเร็วสมหน้าในโอ้โหลำดับ10ชิบกายแล้ว ระวัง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 โอ้โห ดีนะที่ไม่ถึงตรงนี้ไม่งั้นแตกแล้ว มาจังหวะนี้ต้องไปให้ถึงให้เร็วที่สุดนะผม ถึงไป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 ลุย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  ลุยโลดลุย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  กำลังจะมาครับอย่าให้เป็นลำดับ10ก็พอแล้วโอเคทันนะผม มา ลำดับ6เซล ต่อไปโอเคครับวิ่งสึนามิต่ออีกรอบนึง เรียบร้อยครับผมนะฮะโอเคเรามาสุ่มไข่ก่อนดีกว่า สุ่มไข่ ขอให้ได้เป็น ระดับ ตำนานหน่อยไม่เอามาครับ ทารกเหรอ แต่ทารกในระดับอะไรวะ เฮ้ยระดับตำนานว่ะได้อยู่ โอเคครับได้4แล้วผมนะฮะต่อไปครับต้องขอวิ่งต่ออีกสักระยะหนึ่งครับผมโอเคผมนี่ผมก็ลำดับ7แล้วผมนะฮะโอเคครับในเวลาออกไปวิ่งหนีสึนามิอันสุดจะระห่ำเลยนะผมฮะ ไป ลุยโลดโอ้มันกำลังจะมาแล้วช่วงนี้ผมวิ่งเร็วกว่าไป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 ระดับ4ก็ ไม่ขนามือพี่หรอกมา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  มาโอ้ my god โอ้โห เดี๋ยว ไปจังหวะนี้รีบไปให้เร็วที่สุดครับผม ไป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  ไปไปไป ไป มันจะมาผมนะฮะ เรียบร้อย ขั้นตอนที่สองของผมเป้าหมายต่อไปผมต้องสุ่มไข่ในนี้ให้ได้ผมนะ ไข่ที่มีระดับ6ครับ มาเรียบร้อยผมผ่านแล้วผมต่อไปครับผมจะมาสุ่มไข่ลำนี้ผม ทุกคน ผมภาวนาให้อยากได้ระดับสมจริงครับผม ถ้าเกิดใครครับอยากให้ดวงผมครับอยากได้ดวงสมจริงครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผมด้วยผมนะฮะเป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยผมนะฮะโอเคครับแล้วก็เชื่อในดวงผมครับผมต้องได้ครับผมระดับสมจริงครับผมต้องได้ ต้องได้ ขออนุญาตครับ3 2 1กด ระดับไม่สมจริง ขอร้องอะไรอ่ะ หรือว่า แมงพอมดเหรอ ได้นะ ได้ นะฮะความเร็วเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ โอ้300เลยเหรอพี่โอ้ลำดับเพิ่มขึ้นเยอะเลยผมก็เพิ่มขึ้นเป็นระดับ8แล้วผมนะฮะได้เวลาวิ่งสู่สึนามิแล้วผมนะฮะเย้ เดี๋ยวแล้วนี่เฮ้ย ลงได้ฮ่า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  เรียบร้อยผมนะ ก็เป็นยังไงบ้างผมนะครับสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบอะไรครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมนะฮะเพื่อที่จะทำคลิปต่อไปครับนะฮะแล้วก็สำหรับนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ต้องให้ถึงให้เร็วที่สุดครับตอนที่จะไปถึงอันดับ3แล้ว ค่ะโอ้ยนิดเดียวเอง
Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost.